สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น Ep ที่เจ็ดนะคะทุกคน Ep ที่เจ็ดก็คือวันที่เจ็ดเป็นวันสุดท้ายที่พึ่งจะกินให้ทุกคนดูนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยพึ่งกินอะไรนะและพึ่งก็อยากจะบอกว่าทุกคลิปที่พึ่งเอ่อ ปล่อยออกมาให้ทุกคนเห็นนั่นก็คือการกินของพึ่งจริงๆทุกมื้อที่ทุกคนเห็นพึ่งก็อิ่มของพึ่งนะคะทุกคนนะไม่ต้องกังวลทุกคนนะกังวลว่าจะอิ่มไหมจะอิ่มไหมเพราะทุกคนคิดว่าถ้าเป็นฉันกินเนี่ยมันจะอิ่มไหมนะคะแต่นั่นพึ่งกินค่ะทุกคนค่ะนะและพึ่งอยากจะบอกว่าพึ่งไม่ได้แนะนำให้ใครมากินตามพึ่งนะนั่นคือการกินในแต่ละวันของพึ่งค่ะและที่สำคัญภายเบื้องหน้านะคะทุกคนพึ่งก็จะกินของพึ่งไปเรื่อยเปื่อยอีกจะไม่หยุดอยู่กับที่แต่สิ่งที่พึ่งยังคงที่อยู่คือมื้อเย็นมื้อเย็นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เบาๆแบบที่ทุกคนเห็นนะยิ่งเรากินเบามื้อเย็นเท่าไหร่นะความอ้วนมันก็จะมาเยือนเราช้ามากนะคะทุกคนเออนะอ่าโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าวันสุดท้ายวันที่เจ็ดเนี่ยตั้งแต่มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นของพึ่งเนี่ยพึ่งกินอะไรนะโอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นมื้อเช้าของพึ่งอีกมื้อหนึ่งนะคะทุกคน พึ่งอยากจะบอกว่าเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งเนี่ยพึ่งก็ไม่ได้ว่าจะกินอะไรเยอะแยะนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละเออประมาณเนี้ยเออ นะก็จะเป็นขนมปังแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรเค้กเกอร์เหรออ่าก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ ก็จะสลับสับเปลี่ยน วันนี้ก็จะเป็นเอ่อนมแลคตาซอย ไม่มีความหวานเลยหรือไม่มีน้ำตาลอะประมาณนั้นอะ โอเค นี่เป็นมื้อเช้าของพึ่งนะคะ ส่วนระหว่างวันก็ไม่ค่อยได้หิวอะไร นะเพราะว่ามื้อเช้าของพึ่งนี่ก็อยู่ที่เก้าโมงละอ่านี่นะคะทุกคนอืม นะโอเคค่ะ เดี๋ยวพึ่งขอตัวไปกินมื้อเช้าของพึ่งก่อนนะ มื้อเที่ยงมาแล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ อ่าวันนี้ก็จะมีน้ำพริกอ่องนะแล้วก็ผักนะและส่วนนี้ก็เป็นแกงมะเขือพี่สาวเอ่อยกมาให้เมื่อเช้านะก็เลยเก็บไว้กินมื้อกลางวันมื้อนี้นะคะทุกคน อ่าแล้วก็เหมือนเดิมค่ะซื้อข้าวกินค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ซื้อข้าวกินนะ อย่างที่บอกไว้พึ่งไม่ใช่สายทำครัวค่ะพึ่งสายซื้อกินนะค่ะนี่นี่นี่คือมื้อเที่ยงของพึ่งนะโอเคงั้นเดี๋ยวพึ่งขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันนะ นี่ค่ะ มื้อเย็นของผึ้ง วันนี้ผึ้งจะกิน <laughs> ปลาดุกแบบว่าไม่มีข้าวนะ เอาง่ายๆ ภาษาบ้านๆคือกินกับเล่นนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะขอตัวกินปลาดุกย่างของผึ้งก่อนนะ นี่ก็เป็นมื้อเย็นค่ะทุกคน เออนะ อืม อร่อยแน่ๆเลย อืม โอเคค่ะ มื้อเย็นของผึ้งวันนี้นะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนนะ ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงจนมื้อเย็นนะ ผึ้งก็กินแบบนั้น ผึ้งอิ่มแน่นอนค่ะนะ ผึ้งยังย้ำคำเดิมนะคะว่าผึ้งอิ่มนะคะ ผึ้งอิ่มแน่นอนค่ะทุกคนนะ อ่าโอเคค่ะสำหรับการกินภายในหนึ่งวันนี้กินอะไรบ้าง ผึ้งก็ทำมาทั้งหมด เจ็ด วัน เจ็ด Ep นะ ก็เอาแค่หนุกหนานพอเนาะ ก็แบบว่าตามใจน้องเขาเนาะ เมื่อน้องเขาอยากจะรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผึ้งกินอะไร ผึ้งก็จะบอกว่าเอ่อผึ้งเนี่ยกินแบบนั้นจริงๆ นั่นคือการกินแบบว่าจริงๆของผึ้ง มันไม่ใช่เป็นการกินแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรลดน้ำหนัก ถ้าการกินลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนจะไม่ใช่แบบนี้นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผึ้งขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าผึ้งกินข้าวแค่นั้นจริงๆ อืมนะ ผึ้งอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้กินแบบว่าครบเจ็ดวัน ก็มันไม่หิวข้าวเนาะ อ่า การกินข้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นการตอบโจทย์ทุกอย่างว่าเราจะต้องอยู่ได้นะ กินอันอื่น เมนูอื่น หรืออย่างอื่นน่ะ ก็อยู่ได้เหมือนกันกับทุกคนนะ นะ โอเคค่ะ สำหรับการกินหนึ่งวันของผึ้งก็ผ่านไปด้วยดีนะ แล้วยังไงก็ค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะ ว่าผึ้งเนี่ยจะมีอะไรมาฝากนะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าสู่โหมดปกติของเรานะ ส่วนเอ่อคลิปที่ทำผ่านมาก็เป็นพิเศษแล้วกันเนาะ เออ นะ โอเคค่ะ ผึ้งต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมผึ้งว่า <laughs> ในหนึ่งวันผึ้งกินอะไรก็กินอย่างนั้นแหละค่ะทุกคนบ้านๆนะ โอเคค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะ ว่าผึ้งจะมีสูตรดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักคุมน้ำหนักอะไรมาฝากนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ